เออว่าเปิดพอมันมีอยู่
อืม
เออมีอยู่ครับ กุ้งเต้น นะครับ อ่า
เออ
จะได้กินกันเนี่ย
แฮกูว่ามะ
เต้นออกไปอยู่มดอยู่เสี่ยงเลยแล้วกันพอ
ก็ทิ้งใจเปิดแห่อย่างร้ำเหลือ
วันนี้มาเออเขาเปิดพอมันโซดได้พออย่างอ่ะ พอพอมันโซดก่อนนะกะ
สดมาสดแล้วมันเต้นออกอ่ะ
มาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
โอ้เขย่าเลยเอาลงพอเอาพอเขย่าอ่ะ เขย่าเลย โอ้โอ้โอ้ความเด้อครับผม โอ้อันนี้จะลำเลย เขย่าเลยอ่ะอ่าเดี๋ยว โอ้ฟังเปิดเด้อเขย่าแหมเขย่าแหม ก็ก็ว่า แล้วมันเต้นเต้นก่อนโซดก่อน
อืม อะไรยังบะ มีกุ้งสองตัว
อ่าแล้วมัน
มันมีไหนหมด
อ่ามันก็เต้นออกไปเหรอ
ก็น่ากะ
อ่าแล้วจื้อมาอย่าง
กุ้งเต้น
อ่ากุ้งเต้น
มาก่อเต้นออกอ่ะ
อ่าแล้วยับยำช่วยกับยับใส่ว่าไอ้อย่างเต้นเหลือดีอ่ะ
อืม <laughs> มันเหลือเตี้ย
ฮะ
อืม
โอ้ ตายแล้วกะ